กับชาในช่อง pepperchacha นะคะ วันนี้เราจะตามติดอาชาหนึ่งวันนะคะ คือเป็นคอนเทนต์ที่มีคน request มาเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าชาชาทำตามติดใน TikTok เยอะมาก แต่ว่าใน YouTube อะไม่ค่อยได้ทำตามติดนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราจะไปกันที่แรกนะคะ ก็คือร้านสนามหลวงเป็นร้านอาหารไทย เราจะไปเจอเอมี่และครอบครัวนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะไปเดินเล่นที่ Santa Monica Pier นะมันก็จะเป็นเหมือน pier คืออะไรนะ
ท่าเรือ
ท่าเรือที่มีแบบ carnival มีเครื่องเล่น มีขนมของกิน มีคนแบบไปเดินเล่นกันอะไรเงี้ยนะคะ คือสวยมากๆ ซึ่งตอนนี้อาชาตื่นเต้นมากเพราะชากำลังใช้กล้องใหม่ล่าสุดของอาชานะคะ ถ้าใครติดตามอาจจะเห็นว่าชาชาใช้ตัวกล้อง 360 องศาของ Insta 360 ตั้งแต่รุ่นก่อนจนถึงรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาออก Go To มารุ่นใหม่นะ ก็คือเป็นกล้องที่จิ๋วมากๆ ซึ่งอาชากำลังใช้ถ่ายอยู่นะคะ มันเป็น Action Cam ที่แบบพกพาได้สะดวกมาก มี accessory เยอะมากนะ ให้ดูก่อน accessory ที่อาชาใส่อยู่ตอนนี้มันเป็นเคสนะ เป็นขาตั้งก็ได้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีอันนี้ อันนี้คือ pendant นะคะ ก็คือห้อยคอไว้ แล้วก็กล้องเนี่ยเป็นแม่เหล็ก เราใส่อันนี้เข้าไปในเสื้อใช่ปะแล้วก็เอากล้องอะแปะข้างนอก กล้องก็จะแบบเดินตามเราไปทุกที่เขาจะเห็นในสิ่งที่เราเห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเขาจะแบบนิ่งขนาดไหน เพราะว่า Insta 360อะแบบเรื่องนิ่งคือแบบนิ่งมากนะคะ อันต่อไปก็คืออันนี้นะ อันนี้มันจะเป็น pivot case pivot ก็คือแบบมันสามารถหมุนตามที่เราต้องการได้นะคะ นี่ก็สามารถถือได้เลยนะ แล้วก็สามารถตั้งได้ด้วยนะคะ คือแบบของเล่นเขาเยอะมากๆนะ เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบถ่ายแบบ action อะไรเงี้ย แบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย แล้วก็มันพกพาง่ายมากเพราะมันเล็กนะคะ โอเค เดี๋ยว stop แรกนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกันที่ร้านอาหารไทยก่อนนะคะ ไปแวะกินอาหาร So you can see the palm trees like everywhere we go. It's really nice. So we're almost there. Do you like driving in LA?
Hate it.
<laughs> It's so pressuring.
Yes.
Everybody honks.
We're at Thai Town. You can see ภาษาไทย ตลาดบางรัก
Hi Amy. No Thai one day.
Today is today the day?
Yeah, today's the day.
But we're at a Thai restaurant.
ก็ขี้โกงนิดนึง See, we're at สนามหลวง now, so we're going in. ถึงแล้วนะคะ อันนี้พูดไทยได้
พูดไทยได้เหรอ
พูดไทยได้ อันนี้คือใน YouTube ว่าแบบตามติดในชาติหนึ่งวันอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็มาถึงร้านอาหารแล้ว เราสั่งอาหารเรียบร้อยนะคะ อาหารไทย คือตอนนี้ชาทำคอนเทนต์ใน TikTok คือห้ามพูดไทยไง แต่ว่าอันนี้เราพูดได้ นี่เอมี่นะคะ เพื่อนมีอายุของชา <laughs> How about what?
ไม่พูดภาษาอังกฤษเป็นเชฟ
ก็อยู่ก็จะลำบาก
ไอ้เหรอ
แต่ก่อนอ่ะพูดชัดมากนะ ตอนอยู่ไทย ตอนนี้พูดไม่ชัดไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> เอมี่ชอบบอกว่าฮ่า Do you remember that?
Yeah.
You said ฮ่าฮ่าจากฮ่าอย่างเงี้ย
Yeah. พูดว่าไม่ชัด
My ผัดซีอิ๊ว very ใหญ่มาก It's so big. Oh, so here you have to like box it yourself.
American portion.
They won't box it for you. ไม่เหมือนเมืองไทย So we're going into ตลาดบางรัก So มีของ
It's Banglak Market.
Yeah ก็มีของไทยไง They're like Thai stuff from Thailand for locals here.
Do you want a Vitamilk?
มีไวตามิลด้วยเหรอ
มีสิจ๊ะ
Oh, it's so Thai. So many ขนม I bought so many ขนม My mom says I have to stop buying and start eating now. ไม้กวาด Thai style. Shanghai. So it's 249 here. It's about like 100 baht per pack. I like this one, Karada. It's 289 per pack. That's like normal ขนม here. Okay, so where are we headed to?
Beverly Hills.
Here's the sign we came to see. Bayou's here too. So my mom brought her Daisy doll, her new baby. น่ารัก
ชื่อลิลลี่เดซี่นะคะ
Daisy. Lily Daisy. <laughs> ตอนนี้นะคะอยู่ที่ป้าย Beverly Hills นะคะ เป็น tourist มาก ๆ เลย อันนี้ก็เป็นย่านที่ราคาสูงมาก ๆ ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปเดินช้อปปิ้งกัน
Is this English? No อันนี้เป็นภาษาไทย
อ๋อ โอเค
<laughs> With this camera มันจะเป็นภาษาไทย cause like ลง
โอเค
YouTube
โอเค
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ Rodeo Drive นะคะ ก็จะเป็นแหล่งช็อปของคนรวย ซึ่งเราไม่รวยเราแค่ถ่ายรูป <laughs> แต่ว่าส่วนมากพวกไอ้พวกแบรนด์เนมมันจะถูกที่ยุโรปไง
อ๋อใช่จริง
ไม่ใช่อเมริกาแต่ว่าตรงนี้ดูแบบไฮโซ ดูแบบ clean เนาะ
สะอาด
ดูทุกคนแบบกลัวเราเข้าไปขโมยของ <laughs> See มี security อยู่หน้าแบบทุกอันเลยอะ So we're here. There's so many cute things. Oh my god, I got this for Leo for Valentine's. It's a slushy machine, yeah.
It works.
It works. The smiley bag is so cute. I love the blue one. It's like everybody's waiting out there. This is so cute. I'm going to buy it for like some inspo for the tattoos. Oh, hi there. Welcome.
ข้างนอกร้อนค่ะ เราต้องมา
English. English only.
Oh yeah, we came in for the AC.
Goodbye. So soft. It's like watermelon. Is it Jellycat? Oh, it is.
So soft.
See? It's like the ข้างหน้าหมู่บ้านอะ the tube
I don't know what it is.
guy. Say hi.
น่ารัก
ตอนนี้เราอยู่ในร้านของน่ารัก นี่ชาได้ของน่ารักนะ ดูสิ
มัน กดแต่เราแค่เปลี่ยน
อันเนี้ยมันเป็นที่เต้นแต่ว่าใช้นิ้วเต้นนะคะ แล้วก็พวกของเอาไปแต่งร้านสักใหม่ คือร้านนี้ของน่ารักมาก แต่ว่าก็แพงนิดนึงนะคะ แต่ว่าของแปลกอะไม่ค่อยเคยเห็น น่าจะต้องจ่ายตังค์แล้วนะ ไม่งั้นก็จะเสียตังค์ไปเรื่อยๆ So I'm getting all of these. I got my stuff.
Okay, we're at this gelato place.
So cute. Double chocolate in the cone. It's so clean. It looks so like nice. They have like to-go cups as well. Ooh, that is where they make their ice cream. It's so fresh. I got my ice cream. This is double chocolate.
You got one already?
I got one. เป็นแบบช็อกโกแลตโหมัน dark มากเลยอะ dark มาก เดี๋ยวจะกลับไปเอารถนะคะ แล้วก็ไป Santa Monica Pier ต่อ So we're heading to Santa Monica Pier. It's 33 minutes from here. Kind of far, but let's go. Oh my God, Chucky. Okay, so we're here to fill our gas. So we have to go pay first and then we can fill it up. So I want to fill the gas, number 7, $40.
Okay, so they don't have เด็กปั๊ม here, so ต้องทำเองนะคะ อันนี้ก็กดอยู่นะ
Okay, we're done. Okay, so full tank might be a little more than 40 because this is 40 and then we still have a little bit left. So we're here. The parking is $15 here, and then we have to put it on the dash. ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Santa Monica Pier แล้วเพิ่งจอดรถเสร็จนะคะ ที่นี่ก็จะมีแบบสวนสนุกเล็กๆ มีร้านอาหาร มีคนเปิดหมวก มีทะเลนะคะ นี่คือ Santa Monica Beach นะคะ คนก็มาเดินเล่นกันนะคะ เดี๋ยวจะพาดูว่าที่ Pier มีอะไรบ้าง It's very windy right now. The weather is really good. See, that's the beach. See? So this is the pier. This is Bubba Gump that we're going to eat tonight. It's a restaurant in Forrest Gump. I've never watched it. And I got my churro. It's so good. It's actually really cold right now. ก็ตอนนี้ได้ชูโรสมาหนึ่งแท่งนะคะ ที่นี่ 4 เหรียญที่ดิสนีย์แลนด์5เหรียญนะคะ ก็ feel ที่นี่มันก็จะแบบ lively happy นะคะ อยู่ติดทะเลเลยนะทุกคนดูดิเห็นปะเนี่ยทะเลอยู่ข้างหลังอาชานะคะ แล้วก็ตรง pier มันก็จะมีร้านขายของเต็มไปหมดเลยนะ มีเครื่องเล่นข้างในด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกันนะ แต่จำได้ว่า roller coaster นี้แบบเจ็บไหล่มาก เพราะมันแบบอย่างนี้มากๆนะคะอุ้ยดีมากดีมาก เป็นของโปรดชา จะบอกว่าหนาวมากนะคะ ตอนนี้คือแบบมือจะสั่นแล้วอะ คือจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ไม่ดีที่มา เพราะว่าเหมือนเขาจัดปาร์ตี้ข้างในอ่ะทำให้สวนสนุกทั้งหมดอ่ะบ่าย 2คือปิดแล้ว public เข้าไม่ได้นะคะ คือต้องมีเงินขนาดไหนถึงจะปิดสวนสนุกตรงนี้ทั้งอันนะทุกคน แล้วคือในนั้นคือคนเต็มเลยเห็นปะทุกคนเล่นกันหมดเลย แต่ว่าไม่มี public เลยนะคะ คือเราเข้าไม่ได้ต้องมาพรุ่งนี้เที่ยงซึ่งก็ไม่มานะคะ ก็ถือว่าอดเล่นไปเลยนะ แต่ก็มาเอาบรรยากาศนะ ก็แบบมันก็บรรยากาศดีมากนะคะ อยู่ติดทะเล ตอนนี้นะคะ เราเต็มอิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วกับ pier นะ เซ็งมากไม่ได้เล่น roller coaster เลยอ่ะ
เพราะว่ามีคนรวยปิด park เลยอะ
ใช่ อาจจะเป็น government ก็ได้นะ แบบว่าเป็นโรงเรียนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้เราก็เลยจะไปทาน Bubba Gump กันนะคะ ที่นี่เขาไม่ใส่แมสกันเลยอะเลยเหมือนไม่รู้จักคำว่าโควิดอะ
มันอยู่อีกโลกหนึ่งกับบ้านเราอ่ะ
เราก็จะใส่บ้างนะใช่
นี่เราใส่ด้วยนี่เราแขวนมาตลอดพอเข้าข้างในปุ๊บใส่
เนี่ยเราเอามาแต่ว่าแบบ ใช่เวลาคนมันอยู่ใกล้ๆกันมากๆนะคะแต่ว่าที่นี่คือคนไม่ใส่เลย
ก็ใส่
ไม่มีใครแขวนและน้อยมากๆ ส่วนมากจะเป็น tourist นะเนอะ
ส่วนมากเป็นคนเอเชียที่ยังใส่อยู่
So we're in the restaurant now. I got plain water.
Yeah.
I want this one, but just half pound.
Garlic or Cajun?
Cajun. For this one, is it big?
Fine.
Okay, so I'll take this one as well. ตอนนี้อยู่ข้างในร้าน Bubba Gump แล้วนะคะ เขาก็จะมีพวกซีฟู้ดอะไรแบบนี้นะ คนแน่นมากนะ แต่ว่ามีที่นะ บรรยากาศแบบนี้ นี่คือเมนูนะคะ เขามีกุ้ง เมื่อกี้คนเสิร์ฟบอกว่าสมมติถ้าจะเรียกเขาอะให้เปิดเป็นอันนี้ เขาคือ Forrest นะ คือถ้าให้เขา stop เขาก็จะมาหานะคะ ถ้าปิดอันนี้ก็คือไม่มีใครมาหาเลยนะ ฟลิปกลับมาแล้วนะ เพราะว่าเราสั่งเสร็จแล้วนะคะ This is the view. It's really nice. It's here. Thank you. This is calamari and this is a shrimp. It looks so nice. Okay, so we're done now. Super full. เมื่อกี้นะคะ ลูกค้าของอาชาที่แบบชาสักวันแรกอ่ะเขาชื่อเอียนเขาโพสต์IG ว่าเขาอยู่ที่นี่อยู่ใน park ทุกคนแล้วชาก็เลยถามว่าเขาอยู่นี่เหรอชาก็อยู่นี่อ่ะมันปิดเขาบอกว่ามันเป็นอีเวนต์ของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนแบบปิด park ปิด park เพื่อให้เขาปิด park เพื่อให้ทุกคนในโรงเรียนมาเที่ยวนะคะ เราไม่ได้อยู่โรงเรียนนั้นนะ เขาชมเสื้อชาอีกแล้วอ่ะ
เสื้อจออ่ะ
ชาซื้อที่ร้าน Kohl's นะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปอีกรอบนึง อุ้ยหนาวมากเลย ได้ถุงด้วยนะมันมีชอบถุงแบบนี้มากนะคะ เป็นถุงช้อปปิ้งชาซื้อกุ้งมาตัวหนึ่งแล้วซื้อป้ายนะ คือทุกอย่างตอนนี้คือจะเอาไปแต่งร้านสักใหม่นะอู้หนาวมาก ตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มแล้วปะ
ไอ้นี่พระอาทิตย์จะตกแล้ว
2 ทุ่มแล้วอะแต่ว่าแบบยังสว่างอยู่นะคะ คือถ้าหน้าร้อนอะนี่ร้อนเหรอหนาวมาก
เฮ้ย เราต้องเดินไปทางนี้หรือเปล่า
ไม่เราจะไปถ่ายรูปหรือเปล่า ไปถ่ายรูปที่ pier อีกรอบนึงเพราะเมื่อกี้รูปใช้ไม่ได้เลย
อ้าว รีบไปอ่ะ
หนาวมาก
ไม่อยากมืด
ตอนนี้กี่องศาเนี่ย น่าจะแบบ
10 กว่า
15อะไรอย่างเงี้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปปิดกันตรงนู้นอีกทีหนึ่งนะคะ ที่เราไปยืนมาแล้วอะชูโรสคนเข้าแถวเต็มเลย หนาวมาก ที่นี่มันเป็นภาพแปลกตานะ คือมันคือทะเลใช่ปะแต่คนที่อยู่ในทะเลอะไม่ คนที่เดินอยู่อะคือใส่แขนยาวขาสั้นหมดเลยเอ้ย ใส่แขนยาวขายาวหมดเลยอะ โอเคทุกคนจบคลิปนะคะ วันนี้ตามติด 1 วันกับอาชานะคะ ตอนนี้หนาวมาก2 ทุ่มแล้ว หนาวแบบหนาวไม่ไหวอ๋อจะบอกว่ากล้องที่อาชาใช้ Go To รุ่นใหม่คือดีมาก มันสะดวกมากคือมันเล็กอาชาใส่กระเป๋ากางเกง แล้วก็เปิดขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้ที่เห็นนะไปกับครอบครัวเอมมี่หลายคนนะคะ คือถ่ายรูปไม่ต้องแบบคิดมากเลยอะยังไงก็ติดทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นมันเหมาะสำหรับการไปเที่ยวมากๆนะ ยิ่งมันเล็กแล้วพกพาได้นะคะ มันเป็นของ Insta 360 นะคะ ก็ Vantage Marketing เป็นคนนำเข้ามา ถ้าใครอยากได้ก็ไปดูลิงก์ข้างล่างเนี่ยนะ เดี๋ยวชาแปะไว้ให้นะคะ ก็เฮ้ย มันดีนะคะ ชอบมากเวลาถ่าย <laughs> แล้วแบบฟ้าสีฟ้าคือมันดีมากนะ โอเค ไม่ไหว ไปแล้ว อย่าลืมกด subscribe นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย หนาว
ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ IG ชาชาได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาชาไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ